สวัสดีครับ
จ้า
อันนี้เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลาร้าบองบ้านหนองเม็กนะครับ ก็คือปลาร้าบองกลุ่มปลาร้าบองเราก่อตั้งมากี่ปีแล้วครับ
10 ปี
10 ปีครับ
บ่ทันเขียนบ่แม่นบ่เอา10 ปีนี่
ครับ10 ปี หัวหน้าคนที่เป็นผู้นำในการ เริ่มพากลุ่มชุมชนทำคือใครครับ พากลุ่มชุมชนทำปลาร้า
ละ อ๋อ เริ่มแรกผู้ที่พาเฮ็ด
ครับ
เกษตรอำเภอ
เกษตรอำเภอ
เกษตรอำเภอมา งานอิหยังดอกบัดนี้พวกแม่ก็เลยบองปลาร้าไปเลี้ยง
ครับ
ครั้งแรก บัดนี้เพิ่นว่ามันแซ่บเพิ่นก็เลยสนับสนุนให้ตั้งเป็นกลุ่ม
ครับ กลุ่มปลาร้าบองบ้านหนองเม็ก
ปลาร้าบองบ้านเม็ก ค่ะ
ครับ แล้วรายได้เป็นยังไงครับรายได้ คือเป็น ต่อเดือนหรือว่ายังไง
3 เดือน
3 เดือน
3 เดือนจะปันหุ้น
จะปันหุ้นกันในกลุ่ม คือ ได้คนละประมาณ
ประมาณ 4,000
4,000 บาท
ต่อคน
ครับ 4,000 บาทต่อคน แล้ว แต่ก่อนคือมีรายได้เสริมหรือว่ามีอาชีพอะไรอยู่แล้ว
แต่ก่อนมีรายได้อิหยังล่ะ บ่มีเดะล่ะ
แต่ก่อนไม่มีเลย
เฮ็ดหลังจากเฮ็ดนาแล้วเฮ็ดงานนา
ครับ อันนี้เป็นอาชีพเสริมจาก
จ้า
การทำนา อาชีพเสริมจากการทำนาก็คือปลาร้าบอง3 เดือนจะปันหุ้น ก็ตกคนละ 4,000 บาท ก็เป็นอาชีพเสริมได้ แล้วก็ คือความเป็นอยู่ชีวิตคือดีขึ้นไหมครับหรือว่า
ก็มีรายได้
มีรายได้
พอได้ ก็ดีขึ้นล่ะชีวิตดีขึ้น
การพาสเจอไรส์ โดยวิธีธรรมชาติ
มันคืออย่าง
มันเป็น
การเก็บเป็นๆเข้าไปช้อนชัยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็คือวิสาหกิจชุมชนบ้านหนองเม็กนะครับที่ปลาร้าบองของเรา ก็จะมีปลาร้า
เอาสามตัวพอหรอมั้ง
กิน
หอมไหม
หอมค่ะ
อัน ไอ้โอ่งนี่มีอย่างเนี่ยตอน อันนี้
ไอ้นี่ติลูก
แม่นจ้ะ
อันนี้ ติดปลาเขาเจ้าใส่เกลือแล้วก็เป็นห้ำลำแล้วก็เป็นข้าวสารมันใส่น้ำปลามันจังบ่เสียใส่เกลือหลายๆนี่เป็น
เกลือล
มีเกลือมีห้ามมีข้าวคั่ว
เอา ใส่ออกมา
ำนี่กระเป๋า
กระดาษปากกามา
ปลาแดกแล้วก็เอามาล้าง ไปล้างเอาไปปัก
ร้านปอก ฮะเสียงไหนวะ
พี่ยังถอดเนาะพี่ยังถอดเลยเลย
ไม่เอามาใส่
เสียงไหน เอากัน เมื่อเราได้ปลาร้ามาแล้วนะคะเราก็มาล้างค่ะ มาล้างให้สะอาด
แต่งูอะไรเนี่ย อะไรมาเนี่ย
สอง
เราจะล้างปลาร้าสองน้ำ เพื่อจะให้มันสะอาดขึ้นค่ะ
จ้านี่คือแบบว่าเอาห้ามเอาหยังออกเพราะว่าเพิ่นใส่ห้ามหมักนี่จ้ะ
จ้ะ
ต้องเอาห้ามเอาหยังออก
ไปว่างว่างว่างไปเลย
อันนี้เรากำลังล้างทำ
ไปลง
ไม่ค่ะไม่
มองเฮ็ดปลาไหลตัวข้าวเด้อ เฮ็ดมองเฮ็ดพันแล้ววางเห็นเด้อ นี่เฮ็ดมองเฮ็ดปลาไหลตัวข้าว
มองให้ดีๆมันสิมีแอร์มีหยังบ่ครับ
ปูกับเบื้องบางอย่างดี เอาผ้าเขียวมามุงกันแม่งมันแล้ว เดี๋ยวนาคุณยังสิแล้วกันมาเดี๋ยว
นี่น่าสวยจับแมงวันแมงวันบินกลับไปที่ไฟฟ้าครับ
เออ
บางคนน่ะ
ว้า ยานหมา
เอามีดสับมาให้เพิ่นเนี่ย
นี่คือแบบ
อย่าพามาแล้วก็ได้บ่
ซับซับปับซับ
เอาไปสับเอาเขียง เขียงไหม
เขียงจะใส่ของ
เอาอีกไหม
บ้ากูซับเป็นที่จะก้อย
สับไหมใครจะสับ
มันมีเงี้ย
เรามันฟุ้งนะ
อย่างมันฟุ้ง เอาขากันเปลี่ยนไหมเนี่ยผม
แล้วผุนแล้วผุนแล้วผุน
มาแล้วครับอีกเขียงหนึ่งครับเอาใส่นี่ครับ
เอาสิสายไปติดลูกที่ผมเหม็นใส่เสียเด้อ
เราเรียนซื่อๆได้ไปเฮ็ดเรื่องเหม็นนี่
เอาเสียครับเลย
เอาพื้นของแม่ก็ได้
เสือเปลี่ยนนะ
เราเรียนซื่อๆดิ
เอาพื้นของแม่บ่
พื้นไหนกันเลยครับ นี่เขาเพิ่ง อย่างเรียนก่อนนี่ ตกกลางมาตามมือผมมา
นี่มันถือข้างนะลูก
แต่มันจังไดจ้ะแม่ มันเละๆบ่
เมื่อเราได้ปลาร้าที่ล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาสับอย่างนี้ค่ะ สับให้ละเอียด ระหว่างรอสับก็จะปอกหอมปอกกระเทียมรอนะคะ
เฮ้ย
ใส่เป็นหม้อเตา
ขึ้นตัวหน่อย
กลิ่นมันมาแล้วค่ะกลิ่นมันมาแล้วค่ะ กลิ่นหอม
คุณอ่ะนี่เบิร์ดด้วยนี่
หอมมากเลยค่ะ
ได้หมวกความจริง
เทเทรถเทเทรถ
ได้จากไหน
โง่ยังหมดตีแม่วันนี้ครับเดี๋ยวเราติดดอกโตใช่ได้ไงน้อง
โอ้
แขนเสียลูก เหม็นที่ดีได้ว่า
เดี๋ยวไปบอกเดี๋ยวเข้าพักก่อน
ก็ยังไอ้โป่งลาย นี่คุณแม่เฮ็ดเจละน้อยนี่ ปีนออกปีนออกนี่จะเนื้อเลย
ใส่ไปตักขัวปลาร้า
เมื่อเราเตรียมปลาร้านะคะแล้วก็ก่อไฟรอค่ะเราก็จะ คั่วหอมกระเทียมแล้วก็มาคั่วปลาร้าที่นี่นะคะปลาร้า
ขัวธรรมชาติมันจะหอม
ก็คือว่าเขียนคำถามขึ้นมา เอาเลยค่ะ
เอาทุก
ก็เหลียบย่างไหนบอกคะ
ใบมะกรูดเนี่ยเขาก็ต้องเอาไป คั่วมันแห้ง
ใช่คือคนบ่เคยเห็นใบมะกรูดเนาะผมกันใช้ใบมะกรูด
มะกรูดแล้วก็เอาไปคั่วนะคะให้ละเอียด คั่วให้มันกรอบหอมขึ้นมา มีกลิ่นหอมขึ้นมา
คั่วให้มันกรอบ มีใครอยู่
บ่แกะเอาแค่นี้พอบ่
โอ้ยโดนปานใดจัน
ประมาณจักนาทีเหรอ ถ้าไฟนอนก็5 นาทีพอเนื้อปลามันสุก
นั่นก็คือขั้นตอนการคั่วปลาร้านะคะคั่วสุกไปในเวลา5 นาที คั่วเพื่อให้ปลาร้าสุก5 นาทีค่ะ
แต่ไฟหอนเต็มที่ละ5 นาทีที่แบบไฟหอน
ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นเค็มการเค็มไหล
คั่วไปได้ไหมอ่ะจีบแล้วนะ
แห้งแห้ง
ถ้าคั่วโดนเนื้อมันก็สิเหลวไปเป็นน้ำ
คั่วให้สุกพอประมาณในเวลา5 นาทีค่ะ5 นาทีเท่านั้นแต่ว่ากลิ่นมันมาแล้วกลิ่นมันมาแล้วหอม
เมื่อกี้ใช่อย่างนึงที เฮ็ดเพื่ออย่างนี้
ข้าวหอมค่ะ อยากเลยอยากเลย
หอมบ่ กระเทียม
เอ้ยข้าวเหนียวมาใส่ทีละน้อยเนาะ
โอ้เขียน
จ้ะ
ต้มน้ำมะขามเปียก
ต้ม มะขามเปียกไว้
น้ำมะขามเปียกมันน้ำเดือดนั่นแหละน้ำเดือดแล้วก็คือสุกแล้วเรา
มาหนึ่งเองมะขัวไปมะกรูด
ไผสิครัวมาเด้อ
เดี๋ยวเรา
ปั๊บแม่
มาเอานี่ขัวใหญ่มันใหม่ก็
ช่วยเร็ว จะฟังเลยกูเลยว่านี่ไม่ โอ้ย เขาไม่เห็นยังยุ่งไปหาส่ง
พี่นุ่ม
มีกินก่อนมีกินก่อนแล้ว
หาถูยางไป โอ้ยมันแข้งว่าถือสร้างเนาะสู
ใช่หรอมั้ง เขียวนะครับ
ใครจะคั่ว
มาแล้วค่ะคนคั่วใส่ผ้ากันเปื้อนสีชมพูแล้ว
มาเร็ว
มาเร็วเท่ เอาให้มันแห้งเลยบ่จ้ะแม่
ต้องเอา
มันเพื่อไปหัดเฮ็ดปุ่นนะ
โอ้ย
อ่อนนาแล้ว
ไม่แห้งแล้วค่ะ น้ำตาสีไหลนี่แล้วค่ะ อันนี้ยังเจียวหอม และเราก็มาจะมาเจียวหอมกระเทียมไว้ ให้หอม
เจียวจะบอกว่าเขาเดินมาขัวบอก
เจียวน่ะเหรอคั่ว คั่ว คั่วให้หอม เอาไหม
เจียวต้องใส่มันต้องทอด
เนาะ
ไหม
นั่นปะ
กินเนี่ยมันเลยกินเลย
คั่วให้สุก สุกหอม
ทางนั้นทางนั้นทางนู้นด้วย
อันนั้นก็จะเป็นกระเทียมครับไปทานทาน
จะเสียนะ
เราจะเสียดายนะ
อันนี้เอาแห้งๆเลยบ่จ้ะแม่ เอาแห้งๆเลยบ่
จ้าเอาเหลือง
น้ำไม่ออกแล้ว
แล้วก็จะเอาไปกิน
โอเคจ้ะ
เอาฝาไว้ทำไมคะ
เอานั่นนะ
ไว้
น้ำแห้งจักหน่อย
อ๋อ ค่ะ
เออ
คุณเท่ เมื่อกี้ที่แม่เอาฝามาคุมไว้เพราะอะไรคะ
เพื่อที่จะให้มันสุกได้ทั่วถึง นะคะ นี่ค่ะเหมือนกันกระเทียมก็ทำเหมือนกัน ก็จะให้สุกทั่วถึง
หอดค่ะ พี่ พ่อบ่ล่ะ
กระปุกนี่ก็ต้องเป็นกระปุกสุญญากาศ
อันมื้อนั้นไปอบรมแหมเพิ่นให้เฮาฟรี มื้อนี้เฮาจังซื้อเอา
นี่มันเป็นประมาณนี้
พวกนี้ก็ฝาขาวเลยป่ะครับ
จ้ะ
เจ้าผมก็เห็น
ใส่ฝาแดงไปบ่แม่นเด้อ
ฝาแดง
ให้ในเมืองขายกระปุกแดง
ในเมืองเขาต้องเอาสีขาว
เพิ่นว่ามันจังดูดีจังกี้แต่เฮาได้ออกตลาดอีหลีเนาะเดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ ขายตลาด
พวกแก้วทั้งไตเขาแบบใช่กระปุกขาว
นั่นต้องมีไก่สุก
อืม
ไก่สุก
กระเทียมไก่สุก
กระเทียมไก่สุกแล้วหอมหั่นแล้วอยู่
หอมมากแล้วน้ำมันแห้งเนาะ มีน้ำ
หอมจะเยอะกว่า
ยังมันเห็นโหลดแม่กาบมันใหญ่
ก็จะคั่วหอมนะคะ
จ้า
คั่วแห้งเลยนะคะ
อ่า
เวลาไทยไทยมันเห็นแต่หมองกระทะ
ใช่มัน
ไทยมันเห็นหมองเก่าแล้วมันบ่หนา
เห็นแต่หนาฉัน
เห็นแต่กระทะ
ก็หนาคนเลย บอกไหมเบิ้ง
บอกไหม
ใส่ฉลาก
เอ้า บอกไหมว่าจะทาย 1 2 3
บัว
เอา
เสียงหมดแล้ว
อหย่างต้องว่าจังได
ปิดฉลาก
ปิดฉลากฉลากขาว ฉลากขาว ปลาร้าหนองเม็ก ปกติจะมีฉลากเขียวฉลากสีเหลืองแต่เราเป็นฉลากสีขาวน้ำปลาร้าที่สะอาด ก็เป็นน้ำฉลาก
มีรับประกันนะครับถ้าหากฉลาก ฉีกขาดหรือมีชำรุดก็ถือว่าหมดประกัน อันนั้นมันสินค้านะ เนี่ยฉลากฉีกขาดถือว่าประกัน3 เดือน
รับประกัน3 เดือน คันว่าแจกเอามาขึ้นหมอง
บ่เสียไปหาหมอ
ไปหาหมอนะไปหาหมอหา
ครับ
คันบ่แซ่บกินข้าวบ่แซ่บเจ๊จ้อยนี่กินน้ำปลาแดกอ้วนพี่ขึ้นเลยค่ะ
สมุนไพรน้ำปลาร้า สดเข้าไปขึ้นขมข้อ ผมสวยงาม
แหลกเอาแหลกแหลกบ่จ้ะแม่
จ้า ละเอียดที่สุด
โอ้ยสาวผมไปงาม
อันนี้เด้เอาใส่น้ำอยู่บ่จ้ะ
เครื่องผสม หอมกระเทียม เขาสิบ่เน้นข่ากับตะไคร้
แม่คือตำไว้เหรอก็จะคอยมาใส่เนาะ
คันข่ากับตะไคร้นี่
แล้วก็ว่างเรียงๆอยู่นี่แล้วก็จะมาส่วนประกอบ
มันคือเครื่องแกง มันจะถือกินออกเครื่องแกง กันใส่ข่าตะไคร้
อันนี้คนละสูตรอันนี้เป็นสูตรใบมะกรูด ทำให้ผมเงางาม อีกสูตรหนึ่งสูตรตะไคร้หอมกินแล้วยุงไม่กัด สองสูตร
โต สูตรประกูนะเอาภาษาผมได้ผลดี
มาเลย มาเลย
นี่กำลังแห้ง
กำลังจะพอเอาแล้ว
ซื้อกลับไปหมดเลย
ต้นผสม
เครื่องปรุง
หอม
เขียนเอาทำไม
เดี๋ยวเราเสียมาเลี้ยงอยู่นี่อยู่ โขกเราจะมาเลี้ยง
เขาคือถามแต่ หอมสิ
อันนี้หอม หอม
พอแล้วทำนั่นแหละกับพี่โอ
ก็นั่นล่ะ
อันนี้กับปุกละ20 บาทเอาไปขายอยู่ไต้หวันกับปุกละ200อันนี้กับปุกละ50 บาทไปขายอยู่ไต้หวันกับปุกละ500ไปขายอยู่ประเทศนอกอยู่ที่อเมริกาเราขายกับปุกละ5,000
ให้ประธานาธิบดีจอห์นวูดบ่
แมน มันเป็นปลาร้าสมุนไพรกินแล้วผม
กินแล้วผมก็ง่ำ
กินแล้วของงาม
ผมอยู่ตะไคร้หอมกินแล้วยุ่งมาไก่
เราอีหลีได้ค่ะ
ค่ะเอาไปขายซะ
มีสูตรหนึ่งสูตรใบกอยกินแล้วแก้วห้าม ให้แม่นั่นกินสูตรนี้ให้แม่นั่นเราจัดฟันอยู่ แม่นั่น
เบิ่งว่า
ม่อน
ช่วงนี้ฤดูฝนแมงวันมันเยอะ
เป็นสั่นมันนอนอยู่หม้องไหน ขึ้นไหม นอนเป็นกลุ่มบ่
เสียกับไปสอบโรงแรมนอน เสียเลยนะ
นอนโรงแรมเนี่ย
แล้วน้ำมันเหรอ
นอนเป็นกลุ่ม
ไม่เจอกับไปขอนอนมัน นี่เงินเนี่ยกับโรงแรมนอน
เลี้ยงเตา หกใช่ไหม
จำไว้
กูกับยามักเนี่ย
จะวางก่อนครับ เขาทำวิธีทำ
จำไว้แล้วลูกจำมันกันตายยิ่งแต่ติดตายแล้วถ้าตำผมมึงนะ
ทำเรื่องตำขา
ค่อยไปสรุปก่อนถ่ายฮะเอาอันนี้ว่างว่างเรื่อง
โอ้ย
ดีแล้วทุกมือนี่นะ
มันจับถุงกระดาษเปิดพลาสติก จับถุงพลาสติกแน่
จับสากครับจับสากกินหัว
ได้กินคุยอะไรกินแน่
เปลี่ยนแน่
มาแล้วใส่เรา
เปลี่ยนแน่
ที่จริงอ่ะต้องถามมัน
เอาไป กระเทียมต้นหอมนะคะเราปลูกตรงนี้นะคะ กระเทียมปลูกอยู่นี่ค่ะ ต้นหอมแปลนไปแล้วค่ะ เก็บต้นแปลนต้นหอมเก็บต้นแปลนใบบักกูดยังเก็บน้ำตามชุมชน เพื่อที่เป็นเศษเป็นความพอเพียงเราไม่ต้องซื้อมาค่ะปลูกเอง ปลอดสารพิษ
สวยได้ปุ๊บเอาเป๋มากขนาดไหนอ้าวเขาเรียกไม้พาย มีเรือเนาะ
ตั้งมาถือตรงข้างก็เลย
มีเรือ
ก็ไปเย่ ก็ละ มันสิว่าได้ยำเนาะ
ม่วงหน่อยยังได้ยัง
วันนี้วันนี้ม่วงเนาะ
ไม่ตาย
นั่นไปเอามา
ทำเนี่ย
ยังกับลูก
ไม่ตาย
ไม่ตาลไปซื้อมาแต่ผลนี้
ไปเที่ยว
แกงกูดถูกเลย
ยังก่อน คือไม่ได้ใส่ของ เฮาไปถามเรา ไม่ใช่ แกง
อันนี้ข้าวนี่ว่าเป็นที่ข้าว อันนี้คือไม่
พริก
กูเคยเอาเห็ดฟินในนี้
พริก
บ่ดัง
ชูรสเอาไหม
ดัง
เอาเลยค่ะ เรนนุ่ยๆนะ
เท่อันนี้คืออยู่ได้ดิเท่ จานเดียวเนี่ย
เนี่ย
ก็บอกพริกซื้ออยู่ได้
บางทีเขาปลูกเอง
ปลูกที่ไหนที่หอแล้วก็ติด
กระแส
หันทางราคานี้ด้วย
ผมชูรสออก
บางทีปลูกเองขายพร้อมนี่เห็นบ่50 บาท ปลูกขายปลูกขาย
เอาออกจากกล้อง อันหม้อผู้ช่วยใส่บ่แล้ว
ว่าเดี๋ยว
ผงชูรสใจไปเลยค่ะ ทำโต๊ะประเดี๋ยว ทำกัน ประเดี๋ยวทำไมผงชูรสซ้ำนั่นเพื่อความนัว
ผสมบทกันมาเลยจ้ะ
มานี่ใส่รวมกันไปเลย
ต้นหอมที่เจียวเสร็จแล้วหัว
ได้หลายมันแข็ง
แต่ว่า หน้าตาของเห็ดออกมาหลายๆเทื่อกันสีเดียวกันเล่นมาครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เจออยู่แล้ว เนื้อปลาเดียว
เอามา
เป็น original ความ original
หัวหอมกระเทียม ที่คั่ว แล้วก็มาตำตรงนี้ น้ำมะขามเปียกใส่ลงไป ผงชูรสใส่ลงไปค่ะ พริก ที่คั่วเสร็จแล้วใส่ลงไปเลยค่ะ ปลาร้าที่ปรุงสุกเรียบร้อยแล้วบรรจุลงบรรจุภัณฑ์ค่ะให้สวยงามค่ะ ปลาร้าบองหนองเม็ก สูตร ใบมะกรูด กินแล้วผมสวย
สวยเงางาม
ตลอดกาล
ไว้ตลอดกาล
ค่อยเอาใช่ไหม อันนี้ก็สิกินกับมะม่วงเลย
มีดเก็บมือสิ
เอาลูก
สวยเอา
ผู้หาซีเอิญ